สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับมากันต่อครับกับคลิปนี้นะครับกับเจ้า REVO คอกซิ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไปถึงไหนกันแล้วสรุปว่าเป็นยังไงอะไรยังไง ไปดูกันครับ นี่นะครับผมตอนนี้เจ้า REVO ก็ เลื่อยนะครับสรุปว่าเป็นเหมาซ่อมนะครับเหมาซ่อม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นสรุปกันกับป้ากับเห็นทางประกันโทรคุยกับป้าผมนะครับก็เพราะว่าถ้าเกินนั้นก็คือยกเลิกกรมธรรม์แล้วก็ค่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอ่อเป็นเขาเรียกอะไร คืนทุนนะครับคืนทุนถ้าเกินนี้ก็คืนทุนนะครับเป็นประกันของตัวนี้นะครับเราก็รักษาผลประโยชน์ให้กับลูกค้าก็คือว่าซ่อมประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้ นี่นะฮะเจ้า REVO คอกซิ่งนะครับ ก็สรุปนะครับแต่ยังยังไม่สรุปนะเห็นคุยคุยกันนะครับคือตอนนี้ทางประกันวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับยังไม่สรุปนะแต่ว่าแต่คุยคุยกันหลังไมค์กันก่อนว่าเท่านี้เท่านี้นะครับเท่านี้นะครับก็คือว่าเอ่อหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซ่อมได้เจ็ดสิบเอ้ยไม่ใช่สิ เอ่อหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์จากทุนนะครับคุยกันนะหกสิบเปอร์เซ็นต์จากทุนก็คือว่า ซ่อมได้นะครับเป็นเหมาซ่อม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ่อถ้าเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือซ่อมเสร็จเนี่ยเขาจะทำประกันเขาจะยกเลิกกรมธรรม์ นะแล้วก็ถ้าเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำทางประกันเขาจะคืนทุนเลยนะครับคืนซากเลยนะก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็โอเคแล้วแหละนะครับผมก็ ใช้รับได้นะครับรับได้ก็พอดีนะไม่ไม่ต่างกันนะครับก็รอเขาสรุปทำหนังสือออกมาว่าสรุปเหมาซ่อมเป็นเท่านี้เท่านี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊บผมก็จะสั่งกระบะมานะครับกระบะมาใหม่ลูกหนึ่งมีแน่นอนนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้เขาไปทำตู้โรงน้ำแข็งอะไรเยอะแยะนะกระบะใหม่ๆเอี่ยมๆเยอะแยะเลยนะไม่กี่บาทนะครับไม่กี่บาทของเยอะนะครับของเยอะมันล้นตลาดนะครับเป็น REVO ตอนเดียวกระบะ REVO ตอนเดียวนี่เยอะมากๆนะครับส่วนหัว ส่วนหัวก็เดี๋ยวเคาะเอานะครับเพราะว่ามันไม่เยอะมันไม่เยอะนะครับมันมีบุบลกเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ช่างสถิตพึ่ง นะใส่เพลาท้ายเสร็จนะครับเพลาท้ายก็คือว่า กระโปรงมันบุบ นี่นะฮะ <laughs> กระโปรงตัวนี้ครับมันบุบนะครับมันบุบเข้านะเห็นไหมทุกท่านเห็นไหมครับกระโปรงตัวนี้มันบุบนะก็เลยเคาะออกมาเพราะว่ามันมันไปขบกับเฟืองนะครับเฟืองไม่เป็นไรก็เลยถอดเสื้อออกแล้วก็ ประกบใหม่แล้วก็เคาะเคาะเคาะออกมาให้เข้ารูป นะครับมันก็เป็นรูปเป็นร่างสวยงามนะครับสวยงามตัวกระโปรงเข้าท้ายมันบุบนะ เดี๋ยวก็จะเคลื่อนย้ายละเคลื่อนย้ายไปที่เอ่อนี่ก็ซีลกาวซีลอะไรเรียบร้อยนะครับสวยงามนะสวยงาม เดี๋ยวก็จะเคลื่อนย้ายไปแผนกเอ่อเคาะละนะครับแผนกเคาะละ นะ ตอนนี้ เดี๋ยวช่างสถิตประกอบประกอบเพลา นี่ครับเพลาลอยนะเพลาลอยคือมันมันง่ายก็คือว่าเราไม่ต้องไปถอดฝาดุมเบรกจานเบรกอะไรออกมาแล้วก็ ลูกปอกลูกปืนอะไรบอกออกมาเนี่ยก็คือแค่ขันน็อต เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรูแล้วก็ดึงเพลาออกมาได้เลยนั่นคือความหมายของของศัพท์ช่างก็คือว่าเพลาลอยนะครับเพลาลอยคือตัวนี้นะนี่คือเพลาลอยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะ คันนี้ไม่เยอะนะครับไม่เยอะก็ซีนิดหน่อยนะครับก็ดัดเรียบร้อยแล้วก็ยกหัวลงนะยกหัวลง เอ่อด้านหัวนี่ก็เดี๋ยวแก้มนี่ก็เปลี่ยนเป็นโป่งของ Z Edition นะครับคันนี้มันเป็นล็อกมันเป็น REVO คอกซิ่งเป็น REVO ตัวไม่ใช่ Z นะมันไม่ตอนเดียวไม่มี Z ดิ ใช่ไหม <laughs> นะก็ทำหน้า Z ใส่เลยนะครับทำหน้า Z ใส่เลยนะประมาณนี้นะครับความคืบหน้านะครับ ส่วนกระบะนี้ก็คือยกใหม่นะครับมันมันเกินเยียวยาซ่อมไม่คุ้มแน่นอนนะคันนี้ไม่ดาม ไม่ได้ดามเหมือนกับเอ่อรถคัน เนี่ยล่ะ คัน เอ็น พี สามร้อยนะครับไม่เหมือนนาวาร่านาวาร่าเขาจะดามบนดามล่างเลยคันนี้ไม่ได้ดามแค่ว่าเสริมคาน นี่นะครับคานนี้ก็ไม่ได้เชื่อมนะเป็นเป็นเป็นกอดนะครับคานโชคเสริมนะครับโชคเสริมแล้วก็ใส่แหนบนะแหนบเดิมก็จะคือตัวนี้นะครับ นี่คือแหนบเดิมเขานะครับนี่แหนบเดิมแล้วก็ใส่แหนบเสริมเข้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคันนี้สิบแผ่นนะครับสิบแผ่น ใส่แหนบเสริมไปสิบแผ่นนะครับก็ถือว่าหนักเอาเรื่องนะบรรทุกหนักได้เรื่องเลยนะครับ นี่นะ ส่วนเพลาเพลาลอยตัวนี้ก็คือว่าเขาเอาเพลาเดิมนะครับเพลาเดิมไป modify นะไปตัดต่อแล้วก็ดามนะครับเดี๋ยวมานั่งคุยกันเรื่องเพลาดีกว่าโอ้ยมุดใต้รถ <laughs> นะตัวนี้ก็คือนี่ครับช่วงที่เขาตัดต่อนะนี่เห็นไหม เห็นรอยตัดต่อไหมนี่นะฮะ เขาจะเอาไอ้ท่อนเนี้ยนะครับชุดเนี้ยเนี่ยชุดเนี้ย ชุดเพลาเนี่ยชุดดัมเบรกนะครับ นะ ของรถหกสี่ล้อกลางหกล้ออะไรเนี่ยครับหกล้อเล็กอะไรเนี่ย มาเข้านะสี่ล้อกลางนะครับมาเข้านะครับ แล้วก็เชื่อมเชื่อมเสร็จแล้วก็ดามนะเห็นไหมดามบนดามล่างเหล็กหนาตึกเลยนะครับดามบนดามล่างนะทั้งซ้ายและขวาเลย นี่คือการทำเพลา modify เป็นเพลาลอยนะครับเพลาลอยนะแล้วก็ตัวเพลาขับเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ ตัวนี้คือเสื้อมันนะนี่คือเสื้อมัน ส่วนตัวเพลาเพลาขับเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนมันนะกบกับเฟืองแล้วก็ตัวนี้ทำตัวนี้รับน้ำหนัก เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะหมุนนะครับส่งกำลังมาที่น็อตตรงเนี้ยน็อตตัวนี้ แล้วก็ชุดนี้ชุดนี้ก็จะทำไปส่งที่ล้อก็ทำให้หมุนเคลื่อนหมุนตามความเร็วนะครับความเร็ว นะตัวนี้ตัวเสื้อนี้ก็คือเป็นเสื้อตายตัวนิ่งนะครับเป็นตัวประคองรับน้ำหนักนะครับแล้วก็ตัวส่งแรง บังคับนะครับแรงฉุดแรงกระชากแรงอะไรต่างๆรถเคลื่อนไปได้เนี่ยก็คือตัวนี้นะครับไอ้น็อตหกตัวนี่แหละนะน็อตหกตัวเนี้ยแค่นั้นเอง ตัวเล็กนิดเดียวนะเบอร์สิบสอง <laughs> เอารถสองสามตันสี่ตันได้โอ้งงนะครับงงนะ แต่ว่ามันก็เป็นกลไกนะครับเป็นการคำนวณของวิศวะเขาทำมาแล้วนะครับหกตัวนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวส่งกำลังอย่าพยายามอย่าไปออกตัวกระชากก็เอียดอาดเอียดอาดนะครับมัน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 แค่หกตัวแล้วก็เป็นแค่เสาเสาน็อตฝังเข้ามาแค่นี้เองนะครับเสาน็อตฝังเข้ามาแค่นี้มันไม่ใช่ว่าตัวนี้นะรับน้ำหนักไอ้ตัวนี้นะเป็นตัว กระชากนะเนี่ยตัวนี้ส่งแรงหมุนนะครับหมุนบุ๊บตัวนี้สั่งงานกระชากก่อนเพื่อน ไอ้เพาเพา เพาขับเนี่ยเพาตัวเนี้ย หมุนใช่ไหมหมุนมันก็มาตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวตัวยึดตัวแรกใช่ไหมครับพอยึดปุ๊บส่งแรงมาบิดบิดปั๊บตัวนี้ก็ส่งมาที่ล้ออะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามเบาๆหน่อยนะครับเบาๆหน่อยน็อตล้อนี่หนาตึกนะครับหนาตึกแต่ว่า น็อตที่ส่งกำลังคือตัวนี้นะครับ นะ ก็ระวังกันด้วยนะระวังกันด้วยคันนี้ไม่ได้ดามช่วงช่วงล่างโอเคเลยคัสซีโอเคเลยนะครับโช้คอัพไม่เป็นไร ตรวจเช็คดูแล้วมันไม่ได้แตกมันแค่เป็นคราบเอ่อการ อะไรละอองไอไอของน้ำมันโช้คแค่นั้นเองนะครับน้ำมันโช้ค ประมาณนี้นะครับเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับส่วน การ เอ่อสรุปเรื่องว่าจะซ่อมแบบไหนตอนนี้ยังไม่สรุปมานะครับแต่ว่าคุยกันเห็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับคุยกันแบบ แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่า จะเห็นความเป็นจริงแล้วก็คือน่าจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากทุนซ่อมนะครับเป็นเหมาซ่อม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากทุนซ่อมนะครับ เดี๋ยวเขาเขาสรุปยังไงเดี๋ยวผมต้องโทรแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับโทรบอกลูกค้าว่าเป็นยังไงยังไงเขาประเมินมาอย่างนี้อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งนะแต่แน่ๆคันนี้แน่ๆนะครับผมเอาหน้า Z Edition ให้แน่นอนนะครับหน้า Z นะแล้วก็สวยด้วยโป่งนี่ก็สวยนะครับโป่งใหญ่ผมชอบนะใหญ่ๆ <laughs> ชอบของใหญ่ๆนะเฮ้ย <laughs> นะ นี่คือหน้าตาของเพลาลอยนะครับเราเพลาลอยหน้าตาตัวรถนะท่อไอเสียเขายิงออกหลังเพลานะครับนี่ แซดแซดแต่แต่ระวังนะครับอ่าตัวนี้ท่านเจ้าของรถดูด้วยนะครับมันมัน มันเป่าความร้อน นะ ความร้อนเข้ามาโดนเสื้อเพลานะครับทำให้มันมีความร้อนนะความร้อนน้ำมันเครื่องไอ้น้ำมันเฟืองท้ายเนี่ย มันร้อนจัดนะมันร้อนอยู่แล้วนะมันมันมันทำงานมันร้อนอยู่แล้วมาเจอนี่เป่าไปอีกนะครับทั้งทั้งที่ไม่ได้ไปแบกภาระอะไรเลยมาเป่าให้มันร้อนกว่าเดิมอีกมันทำให้น้ำมันน้ำมันเฟืองท้ายมันเสื่อมลงนะครับเสื่อมเร็วขึ้นนะเสื่อมเร็วขึ้นก็ควรเอา หนีออกจากเพลาท้ายนะเพลาท้ายอย่าเอามาเป่าเพลาท้ายเลยนะครับ นี่ก็มัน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 นี่เห็นไหมครับตรงๆเลยนะตรงๆเลย เป่าเพลาท้ายนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับระวังด้วยเจ้าของรถดูคลิปนี้อยู่ก็ รบกวนนะครับรถเสร็จก็ไปทำใหม่นะทำแค่ทำข้อต่อนี้มาต่อโค้งขึ้น นะครับโค้งขึ้นหรือจะยิงผ่านลงล่างก็ได้นะแต่แนะนำเป็นโค้งขึ้นดีกว่าเนาะโค้งขึ้นมา ใกล้ๆเนี้ยนะครับขึ้นมาใกล้ๆนี้ค่อยลงไปใหม่นะครับประมาณนี้ นะจะจะบอกให้ นะ ส่วนกากบาทเพลากลางก็หมั่นดูด้วยนะครับรถรถคอกส่วนมากเขาผมไม่มั่นใจนะไม่ค่อยกลัวไม่ดูกันนะครับพวกกากบาทเพลากลางเนี่ยรถน้ำหนัก สามสี่ ตันจริงอยู่นะครับว่า เรา modify คานเนี่ยมันรับน้ำหนักได้เพลาท้ายเนี่ยมันรับน้ำหนักได้เต็มที่นะครับแต่การส่งกำลังมาเนี่ยเราไม่ได้ไปโมมันนะพวกกากบาทอย่างเงี้ยมันรับน้ำหนักแรงฉุดได้ประมาณนึงนะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันมันมัน เริ่มแล้วนะครับ ก็มันดูมันอะไรด้วยนะครับพวกกากบาทเพลากลางนะครับเพราะว่าเพลากลางยังเป็นของเดิมอยู่แรงบิดต่างๆเนี่ยแรงกระชากต่างๆเนี่ยมันทนแรงได้ประมาณตันครึ่งนะครับแต่เราไปเอา น้ำหนักเกินเนี่ยต้องค่อยๆออกนะครับอย่าไปออกแบบอืดยืดยืดยกล้อยกล้อนะ ปกติรถข้อเขาจะชอบอย่างนี้ใช่ไหม บึ้ง บึ้งหน้ายุบนึงดึงนึงดึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ออกตัวทีเนี่ยโอ้โหหน้า หน้าเชิดเลยนะครับออกตัวบางบางบางคนนะที่ผมเห็นนะครับบางสายบางทีมงานนะออกตัวแบบกระชากอะไรเงี้ยมันอันตรายนะครับอันตรายเพราะว่าตัวที่มันรับรับน้ำหนักหรือแรงเครียดเนี่ยนะครับคือเพลากลางนะเพลากลางรับแรงเครียดเยอะนะครับ เพลากลางกับกากบาทนะครับตัวนี้ส่งกำลังมาที่นี่ ตัวนี้แค่รับน้ำหนักนะรับน้ำหนักแล้วก็ส่งกำลังออกมาที่ล้อรถนะครับกว่ามันจะออกมาจากเกียร์นะออกจากเกียร์ทั้งเฟืองเกียร์อีกนะครับเฟืองเกียร์อีกแล้วก็มา เอ่อยางแท่งเครื่องอีกนะครับยางแท่งเครื่องยางแท่งเกียร์มาเฟืองเกียร์มาเอ่อเพลากลางท่อนหน้าท่อนหลังอีกนะครับพวกกากบาทพวกอะไรต่างๆแล้วส่งกำลังมาที่นี่นะครับที่เพลา เพลาท้ายเฟืองเพลาท้ายอีกเพราะมันมัน overload นะครับเพราะว่าเสื้อเกียร์เนี่ยไอ้เสื้อเพลาท้ายเนี่ยเราเราโมให้มันรับหนักได้จริงนะครับแต่ว่า เฟืองเกียร์ยังเป็นเฟืองเดิม ใช่ไหมนะครับเฟืองเกียร์ยังเป็นเฟืองเดิมแต่ทีนี้มันมัน เอ่อ มันก็รับน้ำหนักได้ระดับหนึ่งนะครับก็คือแรงกระชากแรงฉุดแรงหน่วงอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสมมติมาผกกันป๊อกเงี้ย จากจาก จากบีบแค่นี้นะครับพอรับน้ำหนักได้สี่ตันห้าตันบีบอย่างนี้เลยบีบเอาจนมือสั่นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้สึกหรอได้เร็วขึ้นนะครับสึกหรอเร็วขึ้นนะไม่ใช่ว่า ออกพยายามออกตัวให้เบาที่สุดนะครับออกตัวให้เบานิ่มๆขับแบบผู้ดีนะครับขับแบบผู้ดีประมาณนี้นะ มันก็จะ save ตังเราไงครับความหมายคือเมื่อเราค่อยๆออกตัวเนี่ยทุกอย่างการสึกหรอมันก็จะสึกหรอตามกาลเวลาตามสภาพ ของมันที่ควรที่จะสึกหรอนะ แต่ว่าถ้าเราไปออกตัวกระชงกระชากอะไรเนี่ยมันโอ้แป๊บเดียวนะครับตังเราก็จะออกจากกระเป๋าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวิ่งได้เที่ยวสองสามเที่ยวเงี้ยมาเปลี่ยนของว่าที่สึกลงสึกหรอเนี่ย overhaul แต่ละทีมันไม่ได้ถูกนะครับมันไม่ได้ถูกเนาะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับเจ้า Z เอ้จากเจ้า REVO นะครับ REVO คอกซิ่งนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับก็คือเดี๋ยววันนี้วันที่สิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับรอสรุปวันอังคารนะวันอังคารภายในอาทิตย์นี้แหละน่าจะสรุปนะครับมีหนังสือออกมาว่าสรุปซ่อมแบบไหนแบบไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลงมือทำพอสรุปปั๊บเนี่ยผมสั่ง กระบะลงเลยนะครับเพราะว่าหลักๆคือกระบะนะครับคันนี้กระบะนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อๆไปนะกับเจ้า REVO คอกซิ่ง นะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าผมมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับอีกช่องของ YouTube อีกช่องหนึ่งนะปุ๊บปั๊บ Animal นะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้ผมด้วยนะปุ๊บปั๊บ Animal นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย